สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนี่เลยเข้าเรื่องเร็วมากวันนี้ นี่คือ bioderma Sebium Serum นะคะ ซึ่งอันนี้ได้มาลองก็คือกิจกรรมร่วมกับ pantip กับ Bioderma นะคะ ก็ได้มาลองเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับโจทย์เราตอนนี้มาก นี่ค่ะนี่ฉันเป็นสิวแมสค่ะทุกคนคือเป็นมาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วก็คือพยายามใช้นู่นใช้นี่ก็คือดีขึ้นบ้าง แล้วก็ drop ไปบ้างถ้าเกิดเลิกใช้หรืออะไรเงี้ยคือมันก็แบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบต่อเนื่องเนาะแล้วทีนี้อันนี้ก็น่าสนใจมากเราก็เลยเออลองนะคะ แล้วก็ มันเห็นผลนะทุกคนก็เลยอะทำคลิปซะหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work นะ ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย ไม่ได้เงินจากเขานะคะ อันนี้คือได้ของมาลองใช้แล้วก็ทำรีวิวเนาะเพราะรู้สึกว่าเออมันได้ผลจริงๆ Bioderma นะคะเขาก็จะเป็นแบบแบรนด์เวชสำอางนะ ใครๆก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าเขาดังในเรื่องของเอ่อ Micellar Water นะคะ เขาเป็นเหมือนเป็นผู้นำในแบบเรื่องของ skincare ที่ดูแลผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ตัวเช็ดหน้าที่เป็น Micellar Water นะนะก็คือใช้มานานมากแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เข้าวงการแต่งหน้าวงการ skincare ก็จะต้องรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็น่าจะต้องเคยใช้แน่นอน แล้วเขาก็จะมีสูตรสีชมพูใช่ไหมแล้วก็มีสูตรสีเขียวสำหรับคนเป็นสิว เนี่ยตอนนี้เขาออกตัวนี้มาเป็นเซรั่มนะคะ เป็น sebiumserum บอกว่าตัวนี้จะช่วยลดปัญหาสิวนะคะ แล้วก็รูขุมขนจะดูเล็กลง ริ้วรอยดูตื้นขึ้นด้วย แล้วก็รอยสิวจะดูจางลงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะแบบ เห็นผลที่สัมผัสได้ใน เจ็ด วันอะไรเงี้ย Bioderma นะคะ เขาจะมีสถาบันวิจัยของตัวเอง แล้วเขาก็ได้คิดค้น เซรั่มขวดนี้ขึ้นมาโดยใช้ศาสตร์ Ecobiology นะคะ ขออนุญาตอ่านข้อมูลจากบนหน้าเว็บให้ฟังนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเป็นในเรื่องของเคมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขออ้างอิงจากเว็บของ Bioderma เลยนะ ก็บอกว่าผสานสารสำคัญ สาม กลไก สาม กลไกก็คือ Salicylic Acid นะคะ แล้วก็มี เอ็น เอ จี ก็ย่อมาจาก N-acetyl glucosamine นะคะ แล้วก็มี Hyaluronic Acid นะคะ ร่วมกับเทคโนโลยี Fluid Active นะคะ เพื่อจัดการที่ต้นเหตุของสิวในผู้ใหญ่ ซึ่งก็คือตรงกับวัยของดิฉันตอนนี้นะคะ <laughs> ทำให้ออกมาเป็นเซรั่มที่ลดโอกาสเกิดสิวนะคะ โดยแก้ปัญหาต่างๆ ดังนี้บอกว่าลดปัญหาสิวก็คือเจ้า Salicylic Acid เนี่ยเป็นสารสำคัญในเซรั่มที่ช่วยลดสิว โดยการผลัดเซลล์ผิวออกนะคะ ในขณะที่เทคโนโลยี Fluid Active ของเขาเนี่ยช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดชันของน้ำมันในต่อมไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สิวดูลดเลือนลง ก็จะมีกรด Salicylic Acid เนี่ยช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ผิวใหม่มันก็จะเผยขึ้นมา มันก็จะดูแบบกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเรียบเนียนขึ้นด้วย รูขุมขนก็แลดูเล็กลงนะคะ ในส่วนของ เอ็น เอ จี หรือว่า N-acetyl glucosamine เนี่ย มันเป็นน้ำตาลอะมิโนที่พบได้ในผิวหนังของเรา เป็นสารสำคัญในการคงความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ทำงานร่วมกับ Hyaluronic Acid นะคะ ก็คือไอ้ข้อสามที่เขาบอกตะกี้เขาบอกว่าริ้วรอยจะดูตื้นขึ้นใช่ไหม ก็คือเป็นผลมาจากกรด Hyaluronic Acid นะคะ เขาจะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว โดยมี เอ็น เอ จี ตะกี้เป็นตัวเสริมในการสร้างกรด Hyaluronic ภายในผิวเพื่อลดเลือนริ้วรอยตื้นๆเลยพวกนี้นะคะ ก็เลยเกิดเป็นเซรั่มตัวนี้ที่ช่วยลดโอกาสในการเกิดสิวและทำให้หน้าใสด้วย ซึ่งเท่าที่ลองก็เออมีแววจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าผิวนะวันที่ได้ลองตัวนี้นะคะ วันที่ของมันมาถึงเนี่ยณวันนั้นก็คือฉันบินไปต่างประเทศพอดีแล้วพื้นเพผิวนะตอนเนี้ยมันจะมีสิวขึ้นบริเวณที่อยู่ใต้หน้ากากจะเห็นว่าข้างบนค่อนข้างแบบไม่มีปัญหาเลยครึ่งบนอะจมูกก็คือไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะ มีแค่รอยแบบจุดด่างดำที่ยังรักษาไม่หาย ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอนะคะ ยังเพิ่ง skincare อยู่แต่ว่าเออเอาไว้ก่อน เอาเรื่องสิวก่อน เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสิวอุดตันตามรอยในหน้ากากตรงนี้จะเห็นชัดมาก บริเวณที่เป็นแก้มตรงนี้นะคะ จะเห็นเป็นสิวอุดตัน เห็นไหม texture มันจะแบบนูนขึ้นมานะคะ คืออันนี้สีมันดูดีเพราะว่าเรามีแป้งไง เราทาแป้งอยู่มันก็จะนวลๆใช่ปะ แต่ว่าความนูนอ่ะมันกลบกันไม่ได้ มันก็จะเห็นเป็นแบบรอยสิวนูนขึ้นมาอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็มีแต่ฝั่งนี้มันเริ่มตัวหัวสิวมันก็เริ่มแบบโผล่เหมือนแบบหลุดออกไปบ้างแล้วนะคะ จากการใช้เซรั่มตัวนี้ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้หลังจากใช้อันเนี้ยประมาณเอ่อ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน อืม คือต้องบอกว่าระยะเวลาที่ลองใช้ค่อนข้างน้อย จริงๆควรจะใช้แบบสักเดือนนึงก็จะเห็นผลที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่เนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่าง แล้วก็มีแนวโน้มที่สิวมันน่าจะดีขึ้นนะคะ จากตัวนี้ ทีนี้ตัวกล่องเซรั่มเขาจะมาเป็นลักษณะนี้นะคะ มี sleeve แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าแบบหลังจากล็อตนี้ไปมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่ากล่อง original เขาจะเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าใครไปซื้อตามร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเห็นเป็นแพ็กเกจนี้เนาะ ก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น sebiumserum แล้วก็มีแบบนูนๆอักษรเบรลอยู่ข้างๆด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นฉลากไทยนะคะ เป็นสติกเกอร์ฉลากภาษาไทย ซึ่งขอไม่ลงรายละเอียดละกันเนาะ แล้วก็ใครที่ใช้ Bioderma อยู่แล้วน่าจะรู้ หรือใครที่เป็นแฟนของ Naos อยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่าเราจะต้องแกะฉลากอันนี้ออกมา แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อสะสมแต้มนะคะ คือสะสมแต้มของ Naos คือดีมาก เพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เราจะสามารถแลกของของเขามาใช้ต่อได้อีกนะคะ ซึ่งนี้คุ้มมากจริงๆ แล้วก็สามารถใช้เช็คได้ด้วยว่าเนี่ยคือของแท้นะคะ เพราะว่าพวก Bioderma ที่มันเป็นแบบ Micellar Water พวกนั้นก็คืออาจจะเจอของปลอมได้นะ เพราะว่ามันดังมากทุกคน แล้วมันก็เป็นอะไรที่อยู่กันมานานมากแล้วนะคะ แกะออกมาข้างในนะคะ ก็จะเจอกับขวดแบบนี้ นี่คือใช้ไปประมาณเกือบครึ่งขวดแล้ว อย่างที่บอกว่าใช้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเนาะ ขวดจะเป็นขวดแก้วนะคะ สีเขียวเลมอน เขียวเลมอนไหมแบบนี้ เขียวสดใสนะคะ ขวดสูงๆ แล้วก็ฝาเป็น dropper นะคะ นี่ แล้วก็ตัวน้ำเซรั่มเขาก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้ เดี๋ยวโฟกัสก่อน มันจะมีความหนืดเล็กๆ แต่ว่าไม่ได้เหนียว นะคะ แล้วก็เวลาใช้อ่ะ ก็คืออันเนี้ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าต้องทากันแดดด้วยนะ เพราะว่ามันช่วยผลัดเซลล์ผิวเนาะ มันอาจจะทำให้ มันผิวมันจะไวต่อแดดได้มากขึ้นกว่าปกตินิดเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวลองให้ดู texture นะคะ เหลวๆอย่างนี้เลย มีความหนืดนิดนึง เพราะว่าเขามีแบบ hyaluronic acid อยู่ในนี้ด้วย ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ยไปเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนลื่นๆ แล้วก็เคลือบอยู่บนผิวแป๊บหนึ่ง แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะซึมลงผิวนะคะ คนผิวมันใช้ได้ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ก็คือตาม ความเป็นแบรนด์ Bioderma เลย คนผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้แน่นอนนะคะ เนี่ยซึมลงไปแล้วเห็นปะ เราจะรู้สึกว่ามันเย็นๆผิวเล็กน้อยนะคะ ตัวเนี้ยเราใช้ร่วมกับ skincare ปกติ routine ที่เคยใช้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย พอมันแห้งปุ๊บมันจะ matte เลยเห็นไหม ไม่มีความเงาหรือมันไม่เหนียวเหนอะหนะ แบบโอเคมากเลย ไม่มันเลื่อมแล้วก็ ไม่กวนกับเมคอัพ ไม่ทำให้เอ่อกันแดดเป็นขุยนะคะ เวลาที่ทากันแดดทับ ซึ่งตัวนี้โอเคมากๆเลยเวลาใช้กับกลางวัน เท่าที่ได้ลองใช้ตัวนี้มานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใช้มาประมาณ สิบสี่ วันเนาะ ใช้ทา ร่วมกับรูทีนปกติของเราเลย ก็คือทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ใช้แทรกไปตรงส่วนที่เป็นเซรั่มนะคะ step ที่เป็นเซรั่มนะ แล้วก็ ตอนที่ใช้ก็ เหมือนแบบ สองสาม วันแรกก็ยังแบบไม่รู้สึกอะไรนะคะ พอรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนทาทาแบบเซรั่มใสๆทั่วไป แต่ว่ามันจะเริ่มแบบรู้สึกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้หลังนะคะ ว่าเฮ้ยผิวมันเริ่มแบบ มีการเปลี่ยนแปลงสิวมันเริ่มออกมาง่ายขึ้น หลุดง่ายขึ้นนะคะ หัวสิวเล็กๆก็สะกิดหลุดได้ง่ายขึ้นจริงๆ เอออันนี้จริง แล้วก็ มันจะแบบค่อยๆผลัดผิวโดยละม่อมทุกคน ละมุนละม่อมมากแบบค่อยเป็นค่อยไปมากๆ ไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่แบบดันสิวมาแบบปะทุแบบตกใจนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ เคยใช้อะไรที่มันเร่งในการผลัดผิวหรือว่าเร่งในการดันสิวอ่ะอาจจะแบบอาจจะชอบตัวนี้ได้นะ เพราะว่าเคยใช้อะไรอย่างนั้นมาเรารู้สึกว่ารับไม่ค่อยได้นะคะ ว่าที่สิวมันเห่อะเยอะๆ แต่อันเนี้ยมันจะค่อยๆออกมานะคะ ส่วนสิวเม็ดใหญ่ๆที่มันแบบมีหลายๆเม็ดขี่กันอยู่ สิวอักเสบอะไรเงี้ย อันนี้ใช้แล้ว ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแห้งเร็วนะ แต่ว่าเหมือนมันก็จะอักเสบอย่างนั้นแหละ แต่ว่าหัวมันจะออกมาเร็วขึ้น แล้วก็ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาที่เจอสิวอักเสบแบบนั้นนะคะ กดหัวออกแล้วก็จะใช้แผ่นแปะสิวช่วยดูดของเหลวในสิว มันสิวมันก็จะยุบเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ตกสะเก็ดอะไรไปก็แล้วแต่นะ อันนั้นก็จะ สิวแบบนั้นมันก็จะหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของรูขุมขนอย่างที่บอกว่าอาจจะแบบยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่ก็พอมองเห็นได้ ถ้าเห็นรูปซูมๆ เดี๋ยวใส่รูปไปให้ประมาณนี้ นะ before and after นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าผิวมันถูกผลัดออกเนาะ ผิวใหม่มันก็อ่ะอาจจะดูดีขึ้นความกระจ่างใสก็จะเริ่มมาเยือนนะคะแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าผิวอาจจะดูแบบไม่ได้ขาวมากกระจ่างใสมากเพราะไป ตากแดดถ่ายรูปมาค่ะทุกคน <laughs> ดิฉันไปเดินตากแดดมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็อันนี้ก็คงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่ผิวอาจจะดูมีจุดด่างดำชัดขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะไม่เกี่ยวกับสิวนะคะซึ่ง ตัวนี้ที่บอกว่าเพิ่งลองไปสิบสี่วันเองอะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลในเรื่องนั้นแต่ว่ามันเริ่มรู้สึกได้ในเรื่องของสิวนะคะว่าดีขึ้นส่วนในเรื่องของริ้วรอยหรือว่าความเรียบเนียนเนี่ยเรายังไม่ได้ concern ในเรื่องนั้นมากนะตอนนี้นะเพราะว่าเรื่องสิวเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามจะโฟกัสเรื่องสิวให้หายก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยอะไรเงี้ยเราเข้าไปโฟกัสกันอีกทีแต่ว่าสิบสี่วันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเลยขนาดนั้นเออต้องบอกตรงๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวยังไงก็อาจจะต้องลองต่อเนื่องแล้วกันเนอะว่าแบบเออมันอาจจะดูดีขึ้นไหมพวกริ้วรอยเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ของเราเองมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ เห็นชัดขนาดนั้นนะทุกคนก็เลยยังบอกไม่ได้ยังตอบไม่ได้เรื่องนี้ว่าเออมันตรงกับคำเคลมเขาไหมแต่ใดๆคือข้อแรกที่เขาบอกว่าเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวการลดสิวอุดตันก็คือทำได้จริงนะคะอันนี้ อันนี้เลิศ นะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ช่องทางต่างๆมากมายออนไลน์ก็มีร้านขายยาก็มีวัดสงวัดสันมีหมดหรือถ้าเกิดว่าใครแบบกลัวเจอของปลงของปลอมก็แนะนำให้ซื้อกับ Official Shop นะคะสำหรับปริมาณและราคาเออปริมาณขวดนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะก็ใช้ได้นานอยู่นะนี่คือใช้ อย่างที่บอกว่าครึ่งเดือนก็ยังไม่ถึงครึ่งขวดนะก็เต็มที่น่าจะประมาณเดือนกว่าๆก็น่าจะหมดนะคะสงสัยต้องต่อขวดสองแล้วล่ะในส่วนของราคานะคะนี่ก็อ้างอิงจาก Official Shop ในแอปส้มแล้วกันเนาะเขาก็จะอยู่ที่ราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะแล้วก็มีส่วนลดนะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าร้านไหนจะเป็นลดเหลือเท่าไหร่นะลองดูโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าเขาชอบจัดโปรเหมือนกันนะทุกคนคืออาจจะไม่ได้ซื้อในราคาเต็มนะ ราคาก็จะลงมานิดนึงนะคะก็พันต้นๆอย่างนี้ละกันนะ โอเคก็หวังว่า รีวิวสั้นๆนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นการเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนอะว่าผลลัพธ์จากการใช้อันนี้จริงๆใน สิบสี่ วันอะมันได้แค่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เนอะแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาตอบนะคะก็ อาจจะอัปเดตกันใน ไอ จี แล้วกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้หมดขวดแล้วมันจะหายไหมสิวนี้จะหายไหมนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย